สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MoTaZa Channel อีกครั้งนะครับวันนี้ เอาละวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมารีวิว mihawk ให้เพื่อนๆดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม แต่รอบนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับผมพอดีเนี่ย ผมจะทำเผื่อเซิร์ฟไทยไปเลยนะครับสำหรับทีมเริ่มต้นนะทุกตัวหาได้ในเซิร์ฟไทยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ <coughs> ผมจะใช้เป็นลูฟี่เกียร์2นะครับเอาละเนี่ยลูฟี่เกียร์2โอเคมี2ตัวนะครับเอาเลเวลไม่ต้องเยอะก็ได้ นี่นะครับทีมผมเรามาดูเลยว่าดูกันดีกว่าผมก็จะใช้รีเป็นลูฟี่เกียร์2เหมือนกันนะครับ อุซบครับผมแล้วก็ตัวคาราเต้เงือกนะครับผม แล้วก็เจนะครับเจรูบิด้านะครับ skill 15 turn ได้หมดนะครับผมไม่เป็นไรเราคำนวณเอาเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับเริ่มกัน ได้ไม่เสียเวลามาเอาประมาณนี้นะทีมประมาณนี้ถ้าผ่านได้สบายๆนะครับไม่ได้ยาก <coughs> สำหรับคนไม่มีจริงๆนะ <coughs> โอเค ผ่านด่านแรกนะครับนี่ก็ผ่านไป2 turn แล้วใช่ไหมครับ โอเคพอด่านนี้นะครับเราก็ตีไปเลยครับ ผมจะตีตามจำนวน turn นะครับตีตาม turn ปกตินะครับผม เอาล่ะพอมาถึงด่านนี้มันก็จะโจมตีเราก่อนครับ 2,200 นะครับผม โอเค นี่นะครับ ถ้าไม่มีเลือดก็ ต้องเหลือเลือดเข้าไปที่ด่าน mihawk ประมาณ 6,000 นะครับผมก็ลองคำนวณแล้วกัน 6,000 นะครับ 6,000 อ่ะเราก็ใช้อุซบตีครับ บางครั้งมันจะแบบ2 turn ตีเลยนะ เราก็เผื่อนิดนึงนะครับอย่างอารูบิด้าผม13 turn ใช่ไหม ผมก็จะให้เหลือเพิ่มอีก2 turn นะเอาเป็นว่าเอาให้เพื่อนๆเข้าใจกันประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น15 turn นะทั้งอารูบิด้าแล้วก็มีอุซบ skill ไม่ max ทั้งคู่นะ เนี่ย13 turn แล้วนะครับ14ครับ14แล้วนะ15ครับ พอดีนะครับ จริงๆเหลือประมาณ13ก็ได้นะไม่จำเป็นต้อง15นะ ให้ล็อกตัวหลังครับผมให้ล็อกเป็น ม้าน้ำนะครับแล้วก็ใช้อุซบโจมตีนะครับ แล้วก็ปล่อยมิดนะครับแล้วค่อยๆกดไปทีละตัว เห็นไหมฮะ เรียบร้อยนะครับ พอมาถึงด่าน mihawk <coughs> พอมาถึงด่าน mihawk นะครับผม turn แรกเนี่ยผมอยากให้ใช้ skill อลูบิด้าไปเลยครับเพราะอะไรใช่ไหมครับถ้าเกิดเราใช้อุซบไปเนี่ย แล้วตีมันจนซุดพอมันซุดเสร็จ damage มันจะแรงขึ้นครับอลูบิด้าเราจะกันไม่พอนะครับเพราะเลือดเหลือประมาณ 6,000 เปิดมามันตีเรา 4,000 เราเหลือเลือดแค่ 2,000 ถูกไหมครับมันไม่พอนะครับโอเค แฟบแฟบเนี่ยมันจะตี 1,900 เห็นไหมครับ แล้วเราก็ใช้อุซบครับ เห็นไหมฮะ <coughs> ดูไม่น่ายากเนาะ นี่นะครับ2 turn ครึ่งหลอดเข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับโอเคนะ CCBN สายแดงครับลุ่งสุดๆน่าจะสบายๆเรือแมรี่บวก10นะครับผมบอกลืมบอกไป แมรี่บวก10นะครับผม ก็คงไม่ได้หายากเกินความไอ้นี่เนาะความสามารถนะครับสำหรับตัวพวกนี้ ผมไว้ทำไว้เผื่อเซิร์ฟไทยนะครับทีเดียวจะได้เวลาเซิร์ฟไทยเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมารอคลิปผมออกเพราะบางทีผมออกมืดเนี่ยผมพูดตรงๆเลยบางทีผมออกมืดนะ รอบนี้มันเลยมันมาผมก็เลยไหนๆก็มาละขอทำไปเลยดีกว่า นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำขาแดงให้ดู นะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ